คุณผู้ชมคะกีฬาเทเบิลเทนนิสในผู้สูงอายุกำลังเติบโตอย่างกว้างขวางนะคะซึ่งในปัจจุบันมีการแยกทัวร์นาเมนต์เฉพาะของผู้สูงอายุมาจัดการแข่งขันต่างหากนั่นหมายความว่านักปิงปองรุ่นเก่านะคะก็จะมีเวทีในการแข่งขันตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ
นายณัฐวุฒิ เรืองเวชนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า นอกจากศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 2 ที่จังหวัดสงขลาแล้ว ปีนี้ถือเป็นปีแรกที่สมาคมได้แยกการแข่งขันเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองรุ่นสูงอายุ มาจัดการแข่งขันเป็นรายการเฉพาะ ในชื่อ Thailand Master Table Tennis 2021 โดยจัด circuit แรกที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยปีนี้จะจัดรวม 3 circuit แถมยังมีรายการชิงแชมป์สโมสรสำหรับผู้สูงอายุ และรายการของเอกชนอีกหลายอีเวนต์ เรียกว่านักปิงปองวัยเก๋าจะมีเวทีได้แข่งขันกันตลอดทั้งปี ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มนักกีฬาสูงอายุเอง ก็จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนวงการเทเบิลเทนนิสได้อีกทางหนึ่ง
คราวนี้เมื่อใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยสมาคมจึงจัดกิจกรรมเพื่อรองรับการเติบโตนะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการแข่งขันจากรุ่นเดียวเนี่ยชาย 45 ปีก็กลายเป็นว่าผู้ชายเรามีรุ่นอายุไม่เกิน 40 50 60 65 70 นะครับ 5 รุ่นเข้าไปแล้ว ส่วนผู้หญิงจากเดิมที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยคือเล่นแล้วเลิกไปก็เริ่มกลับมานะก็ตอนนี้ก็จะมีรุ่นผู้หญิงเนี่ย 40 50 60 เพราะฉะนั้นก็เป็น 8 รุ่น แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะขยับอายุขึ้นไปอีกนะครับ หลังจากที่คนเล่นมามากขึ้นเราถึงขนาดว่าคงจะต้องจัดการแข่งขันเฉพาะ กลุ่มกีฬาผู้สูงอายุโดยเฉพาะแล้ว ตอนนี้สมาคมก็เลยแยกกันออกมาต่างหาก เราเรียกว่า Thailand Master Table Tennis Championship นะครับ ก็เป็นกลุ่มของกลุ่มผู้อาวุโสเลย ก็จะมีคนประมาณ 200-300 คนที่เล่นกันอยู่นี้นะครับ โดยการแข่งขันเนี่ย ก็จะเก็บคะแนนเหมือนกับที่เรามีคนปกติเรามี All Thailand ทั่วประเทศ อันนี้เราก็มีสูงอายุนะครับ Master เนี่ยมี3 circuit เก็บคะแนนนะแล้วก็มีทีมสโมสรสำหรับสูงอายุเฉพาะนะไม่รวมชิงแชมป์ประเทศไทย ขณะเดียวกันภาคเอกชนก็จัดระดับ 3 ดาวนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นที่เรียกร้องของบรรดาเวลาเจ้าภาพจัดการแข่งขันเนี่ยเขาก็อยากให้มีผู้สูงอายุด้วยอาวุโสด้วย เพราะว่าเขาทราบดีว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมีกำลังซื้อสูงนะครับ ก็คือไปถึงก็ไปใช้จ่ายในจังหวัด แล้วบางทีคนกลุ่มนี้ก็จะคุมนักกีฬาเด็กๆไปด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่สมาคมต้องการ คือนอกจากที่เขามาเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพของเขาแล้ว เขาได้สังคมเขาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าเมื่อเขามาเล่นแล้วเขาเริ่มอินกับกีฬา เขาจะกลับเข้ามาสนับสนุนในคนในวงการกีฬา หลายคนก็สนับสนุนนอกจากให้ลูกหลานเล่น ยังเวลาเขาเห็นเด็กคนไหนดีๆ เขาก็ไปสนับสนุนนะก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยกลับมาช่วยวงการนะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการด้วยครับ
และเพื่อตอกย้ำว่าปิงปองเป็นกีฬาที่เหมาะกับผู้สูงอายุ และมีจำนวนผู้เล่นวัยเก๋าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง งานนี้ท่านนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย ในวัย 61 ปี ก็จับไม้โชว์ลีลาหวดลูกเด้งโชว์ให้เห็นกันจะๆว่าปิงปองเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆ หรือจะเป็นคนที่อายุมากกว่านี้ ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ยังตีได้อย่างคล่องแคล่ว ด้านโค้ชอดัมสุรพลฉัตรวิชัย อดีตผู้ฝึกสอนเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทย ซึ่งเป็นผู้ติดต่อประสานงานนักกีฬาเทเบิลเทนนิสสูงอายุทั่วประเทศ ให้เข้ามาร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ บอกว่า เริ่มชักชวนอดีตนักกีฬาทีมชาติ รวมทั้งนักกีฬาที่ลงแข่งขันตามหน่วยงานต่างๆ ให้กลับมาพบปะกัน โดยมีกีฬาเทเบิลเทนนิสเป็นศูนย์รวมซึ่งก็ได้การตอบรับที่ดี จากจำนวนหลักสิบตอนนี้เป็นหลักหลายร้อย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งเรื่องของสังคมและเรื่องสุขภาพ ซึ่งเฉพาะศึก Thailand Open Master Game ในครั้งนี้ เทเบิลเทนนิสก็มีนักกีฬาเข้าร่วมกว่า 60 คน ในการชิงชัย 11 เหรียญทอง
เรารวบรวมนักกีฬาอดีตทีมชาติ แล้วก็ อดีตนักกีฬาปิงปองที่เคยเล่นสมัย 30 ปีก่อนเนี่ย ผมก็ค่อยๆไปชักชวนจากคนใกล้ตัว จากนั้นก็ถ้าเราเห็นนักกีฬาท่านใดที่แข่งของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือไปแข่งตามแมตช์เล็กๆ หรือบางท่านเนี่ยเราเห็นว่าท่านยังได้รับการติดต่อจากเพื่อนๆเนี่ยก็ชักชวนท่านกลับมาเล่น สิ่งที่ผมได้จากส่วนนี้คือนักกีฬาพี่ๆเพื่อนๆที่ให้ความร่วมมือและกลับมาเล่นกีฬาที่ท่านเขารักกันเนี่ย มากมาย นะโชคดีมากผมรวบรวมจากเพียง10กว่าคนตอนนี้น่าจะ 200-300 คนละ ต้องถือว่าโชคดีมาก แล้วก็พี่ๆทุกคนกลับมาก็มีความสุข นะฮะแล้วกลับมาเล่นกีฬาที่เรารัก
โอ้ดีมากเลยค่ะทำให้ผู้สูงอายุมีคุณค่าขึ้นน่ะค่ะ ได้สามารถมาออกกำลังกายได้มาพบปะรุ่นรุ่นเดียวกันแล้วทำให้ชีวิตสดชื่นขึ้น อย่างเงี้ยค่ะเพลิดเพลินไม่เหงาอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ คือข้อแขนขาพวกเราแข็งแรงขึ้นน่ะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถเล่นได้ทั้ง ทุกคนที่สูงอายุนะคะมันเป็นกีฬาที่ไม่หักโหม เล่นได้เป็นการออกกำลังโดยปกติเลยนะคะ
นับเป็นการพัฒนาวงการเทเบิลเทนนิสสูงอายุที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย ทางสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยเชื่อว่าจำนวนนักกีฬาปิงปองสูงอายุจะมากขึ้นเรื่อยๆ และพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศได้อย่างรวดเร็ว พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน